คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Wild Coaster นะหลังจากที่ผมหนีไปเล่นเกมใหม่มา สักพักหนึ่งแล้วนะชื่อเกมว่า Prosperity Fortune Tree นะหรือว่าต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับเป็นเกมมาใหม่นะก็วันนี้ก็กลับมาประจำการกับเกมเดิมครับ Roller Coaster นะเรามาปั้นเกมเดิมกันก่อนนะครับวันนี้เราพกทุนอยู่ที่ 6,000 บาทนะขออนุญาตไปที่30หมุน ไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับกับเป็น30หมุน30 บาทนะเดี๋ยวยังไงเราไปซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเชี่ยหมุนดอกแรกก็มาแล้วโอ้โหไม่มา มาหลอกให้ดีใจครับอย่างนั้นน่ะ ถ้าใครสนใจเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เล่นเกมไว้ให้นะ เราไปดูกันได้นะครับวันนี้เราก็ทุนมาที่ 6,000 บาททุกคน วันนี้จะหากำไรหรือว่าจะหาเรื่องใส่ตัวก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ต้องดูกันก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โอ้เจ้าโคนตัว Wild Coaster นี่มาบ่อยจริงๆครับแต่ว่ามันไม่ไต่ให้เราเลยดิยังไงดีวะเนี่ย ผ่านไปครึ่งทางแรกก็บวกอยู่500นะครับก็ยังพอมีทุนเนาะ scatter ไม่มาทุกคน ไม่มาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ เราไปลุ้นกันเรื่อยๆครับ เฉียวไปเฉียวมานะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะถ้าเกิดมันไม่มายังไงครับ หลังๆเกม PG มีซื้อ free spin ทุกตัวครับเกมใหม่ออกมานะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่แบบไม่ชอบลุ้นแบบเราๆนะเราก็คือหนึ่งในนั้นมีผมด้วยนะครับคือไม่ชอบที่จะลุ้นไง ขอไปซื้อ free spin ที่50 บาทแล้วกันนะ 3,000 เลยเหรอ เอาไป 2,000 ก่อนแล้วกันนะ เอา 3,000 เลยแล้วกัน จริงๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าปกติถ้าเราซื้อเนี่ยเราไม่ควรซื้อที่มันเกิน ครึ่งหนึ่งของทุนที่เรามีนะเพราะว่าถ้าเราพลาดเราจะมีโอกาสแก้ตัวน้อยนะครับ หรือว่าถ้าเราแก้ตัวก็ไปแก้ตัวในการซื้อใน free spin ที่ bet ต่ำกว่าที่เราเสียเมื่อกี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับลองแหกกฎดูบ้างเนาะ บางทีคนเราก็ชอบแหกกฎอย่างนี้ฮะก็ไล่กันไปไล่กันดูไปฮะ จะเป็นยังไงเนาะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ได้ดอกนี้ช่วยชีวิตทุกคน นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะมา7หมุนแรกคือไม่มีอะไรเลยนะ โอ้โห แทบจะกรี๊ดอะดอกนี้โอ้โห ก็ดอกเดียวอยู่ทุกคน รู้เรื่องเลยนะ โอเคครับน่าจะจบสวยๆนะครับ ไม่600ยังได้อยู่มาอีก 2,000 นะครับ อีก2หมุนสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าหมุนเดียวไม่ทันดูนะ2หมุนครับมาไหม ไม่มานะ หมุนสุดท้าย ไม่มาแล้วนะโอเคครับ มาได้2ดอกนะ2ดอกแต่เป็นดอกที่แบบโอ้โหใหญ่มากๆครับ ก็โอเคครับ ถือว่า happy กันไปนะ ได้มาบอกมา 16,000 ในชุดนี้นะครับก็กำไรกันจุกๆกันไปครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BZ สายปั่นด้วยนะ แล้วก็ฝากไปตามช่อง BZ สายปั่นหรือ bz spin นะครับในช่องทาง YouTube นะ ส่วนใครที่เจอในช่องทาง YouTube แล้วก็อยากเล่นเกมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงลองเข้าสมัครแล้วเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
A terrifying thing is taking place.